สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการปลูกต้นปรงป่านะครับ แบบหัวสดนะครับ นี่เป็นหัวสดนะครับที่ได้มาวันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการนะครับในการเลือกนะครับในการปลูกต่างๆนะครับ การดูแล ทำอย่างไรให้น้องเนี่ยรอดนะครับ หัวไม่เน่านะครับ ก่อนอื่นลำดับแรกเรามาเช็คที่ระบบรากกันครับรากเนาะเราก็มาดูก่อนว่ารากเนี่ยมันมี ตัวไหนนะครับ หรือชิ้นไหนที่มันไม่สมบูรณ์ หรือมันฉีกขาดมากเกินไปนะ เราก็ทำการตัดออกนะครับ ตัดออกบางส่วนนะครับ ไม่ต้องตัดหมดก็ได้นะครับ หรือบางคนนะครับไม่โอเคนะครับ ว่ารากมันไม่สวยก็สามารถที่จะเล็มทิ้งทั้งหมดได้เลยนะครับไม่ต้องกลัว แล้วเรื่องของใบนะครับ ใบก็สามารถที่จะเอาออกได้นะครับ แต่นี่ผมจะติดไว้1ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะเริ่มจากอะไรกันบ้างนะครับ หลังจากที่เราเช็ครากนะครับ ดูว่ามันมีความ สมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นรากที่ค่อนข้างจะสวยนะครับ รากยังไม่ค่อยมี ปัญหามากนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาออกหมดนะครับ ก็ดูฟอร์มเอานะ ถ้าเกิดว่าอันไหนมันถูกนะครับ มันมีรอยช้ำนะครับ หรือว่า มันถูกการขุดมาเนี่ยเสียหายเยอะเราก็เอาออกได้นะครับ เมื่อเราดูรากเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูในเรื่องของวัสดุปลูกนะครับ โอเค ในเรื่องของวัสดุปลูกที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีหลักๆนะครับ5ชนิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูที่ถูก เก็บไว้นานแล้วนะครับ อันนี้ถูกหมักไว้นานแล้ว แล้วก็ดินร่วนผสมถ่านธรรมดานะครับ แล้วก็ถ่านนะครับ ถ่านชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าว แล้วจากนั้นก็ใช้ปุ๋ยละลายช้านะครับ เป็นเม็ดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นออสโมโคสก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะครับ ว่าเราจะทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เรามาดูเลือกกระถางกันก่อนนะครับ สำหรับกระถางนะครับ เราก็เลือกให้เหมาะสมกับขนาดของต้นนะครับ ให้มันฟอร์มพอดีเนาะ วางแล้วให้มันดูสวยนะครับ ก็เลือกประมาณนี้นะครับ กระถางก็เลือกดูนะครับ ว่าเพื่อนๆอยากได้กระถางแบบไหนก็ลองสรรหากันมาได้นะครับ กระถางไม่จำเป็นที่จะต้องใหญ่หรือกว้างมากนะครับ เพราะวันนี้เราจะวางแบบน่ารักน่ารักนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราก็มาลองก้นพื้นด้วยครับ ด้วยกาบมะพร้าวกันก่อนนะครับ รองด้วยกาบมะพร้าวแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยถ่านนะครับ จากถ่านก็เป็นขุยมะพร้าวนะครับ ตามกันมาเลย แล้วจากนั้นนะครับก็ใช้ปุ๋ยละลายช้านิดหน่อยครับ โรยไปพอดีพอดีนะครับ แล้วจากนั้นเราก็เริ่มนำต้นไม้มาวัดขนาดของกระถางก่อนนะครับ แล้วก็นำนะครับ เป็นดินร่วนกับ ใบก้ามปูเนี่ยเอามาเฉลี่ยผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็นำมาปลูกในกระถางครับ เดี๋ยวผมจะปลูกให้เสร็จเลยนะครับ โอเค เมื่อเราปลูกเสร็จนะครับ เราก็มาผสมให้มันเข้ากัน แล้วก็นำมาปลูกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้ผงถ่านนะครับโรยบริเวณรอบๆนะครับ บริเวณรอบๆนี้เลยนะครับ ใช้ถ่านโรยเอานะครับ เมื่อเราโรยเสร็จนะครับ เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับต้นปงต้นนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นใบของเขาก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามชมนะครับว่าน้องจะแตกยอดออกมานะครับด้วยระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เริ่มปลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำ EP 2 และ EP 3 เป็นลำดับนะครับให้เพื่อนๆติดตามดูนะครับ เดี๋ยวก็จะดูนะครับ จากนั้นเราก็ยกไปไว้ในที่ที่มีแสงแดดนะครับจ้าๆเลยนะครับเพื่อนๆ ยกไปไว้ที่มีแสงแดดนะครับจ้าๆเลย แล้วก็รดน้ำนะครับ รดน้ำก็ขึ้นอยู่กับดินเลยนะครับ ให้มีความชื้นระดับพอดีนะครับ ไม่ต้องถึงกับแห้งมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ถึงกับแฉะจนเกินไปนะครับ ให้เช็คเอาเลยนะครับ จะเว้นหรือว่าจะปล่อยไว้สักประมาณ วันเว้นวันก็ได้นะครับ หรือว่ารด2วัน1ครั้งนะครับ ในก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ ดูที่ดินเป็นหลักนะครับ ไม่ต้องยึดว่าหลักการอย่างไรนะครับ ดูที่ความชื้นนะครับ ให้มันมีความชื้นพอดีนะครับ ดินก็มีความชื้นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ อย่าให้ดินแห้งแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดดินแห้งแบบนี้ก็คือต้องรดเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ โอเค